สตีฟ จ็อบส์ โดย Walter Isaacson EP สอง บทที่สอง คู่ต่าง สตีฟ กับสตีฟ วอตส์ ตอนเรียนวิชาอิเล็กทรอนิกส์กับครูแมคคอลัม จ็อบส์ได้รู้จักกับสตีฟ วอซเนียก เขาเรียนจบไปก่อนแล้ว เป็นลูกศิษย์คนโปรดตลอดกาลของครู เพราะเป็นเด็กเรียนเก่งมาก วอซเนียก อายุมากกว่าจ็อบส์ ห้า ปี มีน้องชายอยู่ในทีมว่ายน้ำกับจ็อบส์ เขามีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากกว่า แต่ด้านอารมณ์กับสังคม วอซเนียก ยังเหมือนเด็กมัธยมปลายที่บ้าเรียนอย่างเดียว วอซเนียก เหมือนจ็อบส์อยู่อย่างหนึ่ง คือได้ความรู้จากพ่อหลายอย่าง แต่ไม่เหมือนกันตรงที่พอจ็อบส์เรียนไม่จบชั้นมัธยม แต่ประสบการณ์จากการซ่อมรถทำให้เขารู้วิธีทำกำไรจากการขายอะไหล่ แต่ฟรานซิส วอซเนียก หรือที่ใครๆเรียกว่าเจอรี่ เป็นนักศึกษาวิศวะที่ชาญฉลาด จบจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย แคลเทค และยังเป็นควอเตอร์แบ็กของทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัย เขายกย่องวิชาวิศวกรรม ดูถูกนักธุรกิจ นักการตลาด และนักขาย วอซเนียกผู้พ่อทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ล็อกฮีด สร้างระบบขีปนาวุธนำวิถี สตีฟ วอซเนียก เล่าว่า ผมจำได้ พ่อสอนผมเสมอว่าวิศวกรรมเป็นศาสตร์ชั้นสูงที่สำคัญที่สุด เท่าที่เราจะเรียนได้ในโลกใบนี้ เป็นวิชาที่ช่วยพัฒนาโลกเราให้ดีขึ้น หนึ่งในความทรงจำแรกๆของวอซเนียกในวัยเด็ก คือการได้ไปที่ทำงานของพ่อในวันสุดสัปดาห์ และพ่อหยิบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้ดู พ่อวางชิ้นส่วนพวกนั้นไว้บนโต๊ะให้ผมเล่น เขานั่งดูพ่อทำงานอย่างฉงนฉงาย ที่เห็นพ่อพยายามทำให้เส้นรูปคลื่นบนจอวิดีโอให้อยู่เป็นเส้นตรงแนวนอน เพื่อโชว์ว่าวงจรที่เขาออกแบบทำงานได้ผล ผมได้เห็นว่าอะไรก็ตามที่พ่อทำมันเป็นเรื่องดีและสำคัญทั้งนั้น วอส ซึ่งเป็นชื่อที่ใครๆเรียกเขาตั้งแต่ตอนนั้น เขามักจะถามพ่อเรื่องตัวต้านทานและทรานซิสเตอร์ที่วางอยู่ในบ้าน พ่อจะเอากระดานดำมาเขียนอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานอย่างไร เขาเล่าว่าพ่อจะอธิบายให้ฟังว่าตัวต้านทานคืออะไร อธิบายย้อนไปถึงเรื่องอะตอมกับอิเล็กตรอน ตอนผมเรียนอยู่เกรดสอง ท่านอธิบายให้ฟังว่าตัวต้านทานทำงานอย่างไร ไม่ใช่ด้วยการเขียนสมการให้ดู แต่ให้ผมนึกภาพเอา อีกอย่างหนึ่งที่พ่อของวอสสอนคือ ห้ามโกหก คำสอนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วอสมีบุคลิกภาพเหมือนเด็ก เคอะเขินเวลาเข้าสังคม พ่อเชื่อเรื่องความซื่อสัตย์อย่างที่สุด แต่ที่สำคัญที่สุดที่ท่านสอนผม ผมไม่เคยโกหก แม้กระทั่งทุกวันนี้ อาจมียกเว้นบ้างเล็กๆน้อยๆเวลาเล่าเรื่องโจ๊ก นอกจากนั้นเจอรี่ปลูกฝังลูกชายไม่ให้ทะเยอทะยานอยากจนเกินไป ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับสตีฟ จ็อบส์ หลังจากรู้จักกันมา สี่สิบ ปี วอซเนียกพูดถึงความแตกต่างข้อนี้ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple ในปี สองพันสิบ ว่า พ่อสอนให้ผมเดินทางสายกลางเสมอ ผมไม่เคยนึกอยากขึ้นไปอยู่สูงๆเหมือนสตีฟ พ่อผมเป็นวิศวกร และผมก็อยากเป็นวิศวกรเหมือนกัน ผมขี้อายเกินกว่าจะเป็นผู้นำธุรกิจอย่างสตีฟ พอเรียนถึงเกรดสี่ วอซเนียกก็กลายเป็นเด็กอิเล็กทรอนิกส์ ให้เขาจ้องมองทรานซิสเตอร์ยังง่ายกว่าสบตาสาวเสียอีก เขาเป็นหนุ่มร่างล่ำสัน เดินไหล่ห่อ คลุกอยู่กับวงจรทั้งวัน ตอนอายุเท่าจ็อบส์ ขณะที่จ็อบส์ยังงงอยู่กับไมโครโฟนคาร์บอนที่พ่อหาคำอธิบายให้ไม่ได้ วอซเนียกใช้ทรานซิสเตอร์สร้างระบบอินเตอร์คอมที่มีทั้งเครื่องขยายเสียง รีเลย์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีหน้าที่ตัดต่อวงจร ผู้แปล แสงและบัซเซอร์ ลำโพงแบบแม่เหล็กชนิดหนึ่ง สามารถให้กำเนิดเสียงได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนความถี่ของเสียงได้ ผู้แปล ซึ่งเชื่อมต่อกับห้องนอนเด็กของบ้านหกหลังในย่านเดียวกัน และตอนที่จ็อบส์ยังเล่นชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ฮีทคิดอยู่ วอซเนียกกำลังประกอบตัวถ่ายทอด และตัวปรับสัญญาณวิทยุของ Hallicrafters บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยุ มีสำนักงานใหญ่อยู่ในชิคาโก ผู้แปล ซึ่งเป็นวิทยุที่ทันสมัยที่สุดขณะนั้น ได้รับอนุญาตวิทยุสมัครเล่น พร้อมกับพ่อของเขาเรียบร้อยแล้ว วอซใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน นั่งอ่านนิตยสารอิเล็กทรอนิกส์ของพ่อ เขาสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์แบบใหม่ อย่างคอมพิวเตอร์ที่ทรงประสิทธิภาพของ ENIAC ย่อมาจาก Electronics Numerical Integrator and Computer เป็นคอมพิวเตอร์ดิจิทัล อิเล็กทรอนิกส์อเนกประสงค์เครื่องแรกของโลก พัฒนาโดยกองทัพบกสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อใช้คำนวณวิถีการโจมตีของอาวุธแบบต่างๆ จากเว็บไซต์วิกิพีเดีย วอซเก่งเรื่องพีชคณิตบูลีน บูลีน อัลเกบรา อยู่แล้ว เขาจึงรู้สึกทึ่งกับความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนของคอมพิวเตอร์ใหม่เหล่านั้น พอเรียนถึงเกรดแปด เขาสร้างเครื่องคิดเลข โดยใช้ทฤษฎีเลขไบนารี เครื่องคิดเลขของเขาใช้ทรานซิสเตอร์ หนึ่งร้อย ตัว ไดโอด สองร้อย ชิ้น ตัวต้านทาน สองร้อย ชิ้น ทั้งหมด อยู่บนแผงวงจร สิบ แผง เครื่องคิดเลขของวอซได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวด ซึ่งจัดโดยกองทัพอากาศ เอาชนะคู่แข่งที่เป็นนักเรียนเกรด สิบสอง ได้ วอซเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน ขณะที่เด็กหนุ่มในวัยเขาเริ่มมีแฟนและชอบออกเที่ยว เขากลับรู้สึกว่าเรื่องแบบนั้นยากกว่าการออกแบบวงจรเสียอีก เขานึกย้อนถึงวันเวลาเก่าๆ แล้วเล่าว่า ก่อนจะมีชื่อเสียง ขี่จักรยานเป็น หรือทำอะไรทุกอย่างได้ ผมก็กลายเป็นคนที่สังคมไม่ยอมรับ ดูเหมือนไม่มีใครอยากพูดกับผมเลยเป็นเวลานานมาก เขาหาทางออก โดยการเล่นอะไรแผลงๆแบบเด็กๆ ตอนเรียนเกรด สิบสอง เขาประดิษฐ์เมโทรโนมอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์นับจังหวะที่ใช้ในวิชาดนตรี มีเสียงดังติ๊กติ๊กติ๊ก เขาพบว่าเสียงมันคล้ายเสียงระเบิดจับเวลา เขาแกะฉลากถ่านไฟฉายก้อนใหญ่ เอาไปติดไว้กับเครื่องเมโทรโนม แล้วเอาไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ที่โรงเรียน แอบทำให้เสียงติ๊กติ๊กดังถี่ขึ้นตอนเปิดล็อกเกอร์ เย็นวันนั้นเขาถูกเรียกตัวไปพบอาจารย์ใหญ่ เขานึกว่าอาจารย์ใหญ่คงเรียกไปรับรางวัลที่สามารถทำคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้สูงสุดเหมือนที่ผ่านมา ตรงกันข้าม เขากลับพบตำรวจอยู่ในห้องอาจารย์ใหญ่ ตำรวจเรียกมิสเตอร์ไบต์อาจารย์ใหญ่มาพบ ตอนเจออุปกรณ์ชิ้นนั้น มิสเตอร์ไบต์รีบคว้า กอดมันไว้กับอก แล้วรีบวิ่งไปที่สนามฟุตบอล ถอดสายไฟออก วอสพยายามกลั้นหัวเราะ แต่กลั้นไว้ไม่อยู่ ในที่สุด เขาถูกส่งตัวไปขัง ที่ศูนย์กักกันเด็กหนึ่งคืน วอสเล่าว่า นั่นเป็นประสบการณ์สุดยอดที่น่าจดจำมาก เขาสอนให้นักโทษ เอาสายไฟจากพัดลมติดเพดาน ไปพันไว้ที่ลูกกรง ถ้าใครมาจับลูกกรงก็จะถูกไฟช็อต วอสน่าจะได้เหรียญกล้าหาญจากการถูกไฟช็อต เขาภูมิใจที่เป็นวิศวกรฮาร์ดแวร์ ซึ่งแปลว่าการถูกไฟฟ้าช็อตเป็นเรื่องปกติ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาประดิษฐ์เกมรูเล็ต มีคนเล่นสี่คน ทุกคนต้องเอานิ้วโป้งไว้ที่ช่อง เขาปล่อยลูกบอลลงมา จะมีคนหนึ่งถูกช็อต เขาสรุปว่าหนุ่มฮาร์ดแวร์ชอบเล่นเกมแบบนี้ พวกเล่นซอฟต์แวร์มันขี้ขลาดเกินไป ปีสุดท้ายวอสเนียกได้งานพาร์ทไทม์ทำที่บริษัทซินวาเนีย เป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำงานกับคอมพิวเตอร์ เขาเรียนภาษาฟอร์แทรนจากหนังสือและอ่านคู่มือใช้งานของระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในขณะนั้น เริ่มจากมินิคอมพิวเตอร์ Digital Equipment พี ดี พี เอ จากนั้นก็ศึกษาสเปคของไมโครชิปรุ่นล่าสุด และพยายามออกแบบคอมพิวเตอร์ โดยใช้ชิ้นส่วนรุ่นใหม่ เป้าหมายของเขาคือออกแบบคอมพิวเตอร์ ดีไซน์เดิม โดยใช้ชิ้นส่วนให้น้อยที่สุด ผมปิดประตูนั่งทำงานคนเดียวในห้อง แต่ละคืนเขาจะปรับแบบที่เขียนไว้ในคืนก่อนให้ดียิ่งขึ้น พอเรียนจบ เขาก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมออกแบบคอมพิวเตอร์แบบเดียวกับที่บริษัทผู้ผลิต แต่ใช้ชิปน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง แต่แบบทั้งหมดยังอยู่บนกระดาษ เขาไม่ได้บอกเพื่อน เพราะหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีส่วนใหญ่มัวแต่สนใจเรื่องอื่น ช่วงวันหยุดขอบคุณพระเจ้า วอสเนียก ไปเที่ยวที่มหาวิทยาลัยโคโลราโด แต่มหาวิทยาลัยปิด เพราะตรงกับวันหยุด เขาได้พบกับนักศึกษาวิศวะคนหนึ่ง ที่พาเขาไปชมห้องแลบ เขากลับมาอ้อนวอนให้พ่อ ส่งเขาไปเรียนที่นั่น ทั้งๆที่รู้ว่าค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยต่างรัฐ แพงกว่าที่พ่อจะจ่ายไหว ในที่สุด พ่อกับลูกก็ตกลงกันว่าวอซเนียกไปเรียนที่โคโลราโดได้แค่ปีเดียว จากนั้นจะต้องโอนกลับมาเรียนที่เดแอนซาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในรัฐบ้านเกิด วอซไม่มีทางเลือก หลังจากเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโคโลราโดในฤดูใบไม้ร่วง ปี หนึ่งเก้าหกเก้า วอซใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการทำเรื่องแผลงๆ อย่างเช่น พิมพ์ใบปลิวหลายรีม ที่มีข้อความ F. Nixon เขาสอบตกไปหลายวิชา และถูกภาคทัณฑ์ นอกจากนี้เขายังคิดสร้างโปรแกรมคำนวณเลขฟิโบนัชชี Fibonacci Number ซึ่งต้องใช้เวลาคอมพิวเตอร์ยาวนานมาก จนมหาวิทยาลัยขู่ว่าจะเรียกเก็บเงินค่าเวลาคอมพิวเตอร์จากเขา วอซตัดสินใจโอนกลับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเดอันซาโดยไม่ได้บอกทางบ้าน หลังจากจบปีแรกที่มหาวิทยาลัยเดอันซาวอซหาเวลาไปทำงานหาเงิน และได้งานที่บริษัทคอมพิวเตอร์ ให้แผนกรถยนต์ เพื่อนร่วมงานใจดีบอกว่าจะช่วยหาชิปที่ไม่ใช้แล้วมาให้เขาสร้างคอมพิวเตอร์ตามแบบที่เขาร่างไว้ เขาตั้งใจจะใช้ชิปให้น้อยที่สุด เพื่อท้าทายตัวเองและไม่อยากเอาเปรียบความมีน้ำใจของเพื่อน เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงรถที่บ้านของบิล เฟอร์นันเดส สร้างคอมพิวเตอร์ เฟอร์นันเดสมีบ้านอยู่ใกล้ๆ และยังเรียนอยู่ที่โฮมสตรีทไฮเพื่อให้ทำงานลื่นไหล ทั้งสองซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อแคลกมอนครีมโซดามาดื่มอย่างมากมาย ขี่จักรยานไปคืนขวดที่ร้านซันนี่เวลเซฟเวย์รับเงินมัดจำค่าขวดคืน แล้วก็ซื้อกลับมาอีก เราเลยเรียกคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นว่าครีมโซดาคอมพิวเตอร์ วอสเล่าว่ามันเป็นเครื่องคิดเลขที่สามารถคูณเลขที่ป้อนเข้ามาด้วยสวิตช์และแสดงผลเป็นรหัสไบนารีเรืองแสง พอทำเสร็จในฤดูใบไม้ร่วง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เฟอร์นันเดส บอกวอสเนียกว่าอยากแนะนำนักเรียนที่โฮมสตรีทไฮคนหนึ่งให้รู้จัก เขาชื่อสตีฟ ชอบเล่นอะไรแผลงๆ และชอบสร้างเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เหมือนนายเลย การพบกันในโรงรถ ระหว่างสตีฟ จ็อบส์กับสตีเฟน วอซเนียกครั้งนั้น น่าจะเป็นการพบกันระหว่างคนสองคน ครั้งสำคัญที่สุดในซิลิคอนแวลลีย์นับตั้งแต่ฮิวเลตได้พบแพ็กการ์ดที่โรงรถบ้านของเขาเมื่อ สามสิบสอง ปีก่อนนั้น วอซเนียกเล่าว่า สตีฟกับผมนั่งคุยตรงทางเดินหน้าบ้านบิล เราคุยกันนานมาก ต่างคนต่างเล่าเรื่องของตัวเองให้กันฟัง ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องแผลงๆที่เราทำนั่นแหละ แล้วก็เรื่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราออกแบบ เรามีอะไรหลายอย่างเหมือนกัน ตามปกติเป็นเรื่องยากมาก ที่ผมจะอธิบายให้ใครเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ผมออกแบบอยู่คืออะไร แต่สตีฟเข้าใจได้ทันที ผมชอบเขา เขาเป็นหนุ่มร่างผอม มุ่งมั่น เต็มไปด้วยพลัง สตีฟเองก็ทึ่งในตัววอซเนียกมากเหมือนกัน วอซเป็นคนแรกที่ผมรู้จักที่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าผม ผมชอบเขาตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ผมดูแก่กว่าวัยนิดหน่อย ขณะที่วอซเป็นเด็กกว่าอายุจริงนิดหน่อย เราสองคนก็เลยเท่ากัน วอซเป็นคนฉลาดมาก แต่มีอารมณ์เหมือนคนอายุเท่าผม นอกจากความสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์แล้ว ทั้งสองคนยังชอบดนตรีเหมือนกันด้วย จ็อบส์เล่าว่าเวลาฟังเพลงเป็นเวลาที่สนุกมาก เหมือนเราอยู่ในยุคที่บีโธเฟนกับโมซาร์ทยังมีชีวิตอยู่ จริงๆ วอซกับผมคลั่งกันมาก วอซเป็นคนแนะนำให้จ็อบส์ฟังเพลงของนักร้องยิ่งใหญ่อย่างบ๊อบดีแลน เราสองคนตามหาคนชื่อสตีเฟนพิคเคอริงทั่วซานตาครูซเคาน์ตี้ เขาเป็นคนพิมพ์จดหมายข่าวเรื่องบ๊อบดีแลน จ็อบส์เล่าว่าดีแลนจะอัดเทปคอนเสิร์ตที่เขาแสดงทุกครั้ง แต่คนรอบตัวบางคนไม่ค่อยซื่อ ไม่นานก็มีเทปผีออกมาขายเยอะแยะ นายพิคเคอริงคนนี้มีครบหมด ไม่นานการเดินทางตามล่าหาเทปของบ๊อบดีแลนก็กลายเป็นภารกิจร่วมกัน วอซเนียกบอกว่า เราสองคนตระเวนไปทั่วซานโฮเซและเบอร์กลีย์หาซื้อเทปผี เพลงของบ๊อบดีแลนมาสะสม แล้วยังซื้อโบชัวเนื้อเพลงของเขามาด้วย นั่งฟังนั่งตีความหมายของเนื้อเพลงกันทั้งคืน คำร้องในเพลงของดีแลนมีเนื้อหาสร้างสรรค์มาก จ็อบส์เสริมว่า ผมมีเทปเพลงของเขารวมแล้ว ยาวกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง รวมทั้งคอนเสิร์ตที่ดีแลนออกทัวร์ในปี หนึ่งเก้าหกห้า กับ หนึ่งเก้าหกหก ที่เขาเล่นได้จี๊ดมาก ทั้งสองคนซื้อเครื่องเล่นและบันทึกเทปคลาสเซ็ตยี่ห้อทีค วอซเนียกเล่าว่าเขาจะใช้เครื่องของเขาอัดคอนเสิร์ตด้วย speed ต่ำ จ็อบส์ก็เอาบ้าง แต่แทนที่จะซื้อลำโพงใหญ่ ผมซื้อหูฟังอย่างดี มานอนฟังเพลงสบายเป็นชั่วโมงชั่วโมง จ็อบส์ตั้งชมรมที่โรงเรียนด้วย จัดแสดงดนตรีประกอบแสง แต่ก็ยังเล่นพิลึกอยู่เหมือนเดิม มีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกเขานำที่นั่งชักโครกสีทอง ทากาวติดกับกระถางปลูกต้นไม้ ชมรมนี้ชื่อ The Bug Fly Club ล้อชื่ออาจารย์ใหญ่ วอซเนียกกับเพื่อน ชื่ออเลนบอม แม้จะเรียนจบไปแล้ว ก็ยังกลับมาช่วยจ็อบส์ ซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่เกรด สิบเอ็ด การจัดแสดงในงานปาร์ตี้ เลี้ยงนักเรียนที่เรียนจบ อีก สี่สิบ ปีต่อมา จ็อบส์ กลับมาเดินทั่วบริเวณโรงเรียนอีกครั้ง เขาหยุดและชี้ให้ดูจุดที่เขาเล่นตลกบ้าๆ เห็นระเบียงนั่นไหม ตรงนั้นแหละที่เราแขวนแบนเนอร์โชว์มิตรภาพของเรา สตีฟ วอซเนียก กับบอม เอาผ้าปูที่นอนผืนใหญ่มาย้อมสีเขียวขาว ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียน และวาดรูปมือขนาดใหญ่ชูนิ้วกลาง แม่ของบอม ซึ่งเป็นยิวยังมาช่วยวาด ระบายสี และแรงเงาให้ดูเหมือนจริงด้วย ทั้งหมดทำกันที่สวนหลังบ้านของบอม แม่ของบอมพูดว่า แม่รู้นะ ว่าพวกเธอกำลังคิดทำอะไร ทั้งหมดช่วยกันทำระบบรอกและเชือกม้วนเพื่อให้แบนเนอร์ทิ้งตัวลงมาอย่างสวยงาม ตอนที่นักเรียนที่เรียนจบปีนั้นเดินพาเหรดผ่านระเบียง บนแบนเนอร์มีข้อความว่า Swap Job ซึ่งเป็นชื่อย่อของวอซเนียกบอมและชื่อของจ็อบส์ การเล่นตลกพิเรนคราวนั้นกลายเป็นเรื่องเล่าขานโด่งดังในโรงเรียน และจ็อบส์ถูกสั่งพักการเรียนอีกครั้ง ยังมีวีรกรรมสำคัญอีกเรื่อง วอซเนียกสร้างอุปกรณ์ติดกระเป๋าที่สามารถส่งสัญญาณโทรทัศน์ได้ เขาจะเอาติดตัวเข้าไปในห้องที่มีคนกำลังดูทีวี เช่นในหอพักนักเรียน และแอบกดปุ่มส่งสัญญาณรบกวน ทำให้จอทีวีเบลอและซ่า พอมีคนลุกขึ้นมาตบทีวี เขาจะหยุดกดปุ่ม ภาพในจอก็กลับมาชัดอีกครั้ง เขาแกล้งให้คนดูลุกขึ้นลุกลงอย่างนั้นสักครู่ แล้วก็แกล้งหนักข้อขึ้นอีก คราวนี้ทำให้ภาพในจอซ่าจนต้องมีคนลุกไปจับเสาอากาศ วอส แกล้งจนทำให้คนดูคิดว่าต้องยืนขาเดียวจับเสาอากาศไว้ หรือจับที่เครื่องรับ อีกหลายปีต่อมา จ็อบส์ ก็เจอมุกนี้กับการเปิดวิดีโอในการแสดงปาฐกถา เขาพูดนอกสคริปต์และเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าวอส จะเอาเครื่องนั้นไว้ในกระเป๋า แล้วก็เดินเข้าไปในหอพัก มีคนกำลังนั่งดูหนัง Star Trek อยู่ วอส จะแกล้งทำให้ภาพล้มแล้วมีคนลุกขึ้นไปแก้ พอคนนั้นยกเท้าขึ้น วอส ก็จะทำให้ภาพกลับมาเป็นปกติ พอคนพวกนั้นวางเท้าลง วอส ก็ทำให้ภาพล้มอีก จ็อบส์ ยืนบิดตัวบนเวที เป็นรูปขนมปังอบเพรสเซล เล่าให้ฟังพร้อมเสียงหัวเราะร่าว่า ภายใน ห้า นาที วอส ทำให้คนที่ลุกขึ้นไปแก้ทีวียืนอยู่ในท่านี้ Blue Blocks ในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สร้างวีรกรรมแกล้งคนครั้งสำคัญที่สุดที่ช่วยสร้าง Apple เกิดขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์ วอซเนียกกำลังนั่งอ่านบทความในนิตยสาร Esquire ฉบับเดือนกันยายน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่แม่วางไว้ที่โต๊ะในห้องครัว อันที่จริงเขากำลังจะขับรถไปเบิร์กลีย์ในวันรุ่งขึ้นไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแห่งที่สาม บทความนั้นชื่อ Secrets of the Little Blue Box เขียนโดยรอน โรเซนบอม เขาบรรยายว่าพวกแฮกเกอร์กับพวกแอบใช้โทรศัพท์ค้นพบวิธีโทรศัพท์ทางไกลแบบไม่ต้องเสียเงินโดยการเลียนเสียงสัญญาณโทรศัพท์บนโครงข่ายของ เอ ที แอนด์ ที วอซเนียกเล่าว่าอ่านไปได้แค่ครึ่งเดียวผมต้องรีบโทรศัพท์ไปหาเพื่อนรักสตีฟ จ็อบส์แล้วอ่านให้เขาฟังเขารู้ดีว่าจ็อบส์ซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายปีสุดท้ายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ต้องตื่นเต้นกับเรื่องนี้เหมือนเขาฮีโร่ของเรื่องชื่อจอห์น เดปเปอร์แฮกเกอร์ที่มีสมญาว่ากัปตันคลันช์ เขาพบว่านกหวีดที่แถมมาพร้อมกับซีเรียลอาหารเช้ามีเสียงเหมือนกับเสียงที่มีความถี่ สองพันหกร้อย เฮิรตซ์ที่สวิตช์จัดเส้นทางการเรียกสายของโครงข่ายโทรศัพท์ใช้อยู่ เสียงนกหวีดนี้สามารถหลอกให้ระบบปล่อยสัญญาณโทรศัพท์ทางไกลให้พูดโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มบทความดังกล่าวยังเปิดเผยด้วยว่าเสียงอื่นๆที่ให้สัญญาณความถี่เดียวในย่านความถี่เดิมที่สามารถจัดเส้นทางการเรียกโทรศัพท์ได้มีรวบรวมอยู่ในวารสาร The Bell System Technical Journal เมื่อ เอ ที แอนด์ ที ทราบก็จัดการขอให้ห้องสมุดเก็บวารสารดังกล่าวออกจากชั้นหนังสือทันทีทันทีที่จ็อบส์ได้รับโทรศัพท์จากวอซเนียกในบ่ายวันอาทิตย์นั้นก็รู้ว่าต้องหาวารสารเล่มนั้นให้ได้จ็อบส์เล่าว่าไม่กี่นาทีหลังจากนั้นวอซก็มารับผมที่บ้านเราบึ่งไปที่ห้องสมุดของ Slack The Stanford Linear Accelerator Center แต่ห้องสมุดปิดวันอาทิตย์แต่พวกเขารู้ทางเข้าห้องสมุดเพราะมีประตูอยู่บานหนึ่งที่มักจะไม่มีใครล็อกจ็อบส์เล่าอย่างตื่นเต้นว่าผมจำได้ว่าเราตะลุยค้นหาตามชั้นหนังสือวอซเป็นคนเจอวารสารเล่มนั้นซึ่งพิมพ์ความถี่ไว้ทั้งหมดเราเปิดอ่านวินาทีนั้นเราบอกตัวเองว่าแม่เจ้าโวยมันไม่ใช่เรื่องโกหกทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยทั้งเสียงและความถี่เย็นวันนั้นวอซเนียกรีบไปที่ร้าน Sunnyvale Electronics ก่อนที่ร้านจะปิดซื้ออุปกรณ์และชิ้นส่วนมาประดิษฐ์เครื่องกำเนิดสัญญาณแอนะล็อก ตอนนั้นจ็อบส์ประดิษฐ์เครื่องวัดความถี่ได้แล้วสมัยที่เขาเป็นสมาชิกของ เอส พี Explorers Club และใช้ตรวจวัดสัญญาณเสียงที่ต้องการถ้ามีแป้นหมุนหมายเลขโทรศัพท์ก็สามารถทำเสียงและอัดเสียงสัญญาณได้ตามที่บอกไว้ในบทความราวเที่ยงคืนสตีฟกับวอซเนียกก็พร้อมที่จะทดสอบอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นน่าเสียดายที่วงจรกำเนิดสัญญาณที่เขาใช้ยังไม่เสถียรพอที่จะทำเสียงสัญญาณให้เหมือนเพื่อหลอกบริษัทโทรศัพท์วอซเนียกบอกว่าเครื่องวัดความถี่ของสตีฟที่เราใช้ยังไม่เสถียรพอ เรายังแก้ไขไม่ได้ วันรุ่งขึ้นผมก็ต้องไปเบิร์กลีย์ด้วย เลยคิดว่าพอไปถึงเบิร์กลีย์แล้วจะสร้างระบบปลอมสัญญาณโทรศัพท์แบบดิจิทัลที่นั่น ตอนนั้นยังไม่เคยมีใครคิดประดิษฐ์อุปกรณ์ปลอมสัญญาณโทรศัพท์แบบดิจิทัลมาก่อน แต่วอซอยากลองทำดู เขาใช้ไดโอด และทรานซิสเตอร์จากร้าน Radio Shack ได้นักศึกษาเรียนดนตรีที่พักอยู่หอพักเดียวกันมาช่วย เขาสามารถฟังและบอกระดับเสียงต่างๆได้อย่างแม่นยำ วอซ สร้างอุปกรณ์นี้ก่อนวันหยุดวันขอบคุณพระเจ้า ผมไม่เคยออกแบบวงจรอะไรที่ผมภูมิใจมากเท่านี้มาก่อนเลย จนบัดนี้ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เหลือเชื่อจริงๆ คืนหนึ่ง วอซเนียกขับรถจากเบิร์กลีย์ไปหาจ็อบส์ที่บ้านเพื่อทดสอบอุปกรณ์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้น พวกเขาพยายามโทรศัพท์ไปหาลุงของวอซเนียกที่ลอสแองเจลิส แต่โทรผิดเบอร์ แต่ไม่เป็นไร เพราะนั่นแสดงว่าอุปกรณ์ของเขาใช้ได้ วอซเนียกตะโกนใส่โทรศัพท์ไปว่า สวัสดีครับลุง เราโทรหาลุงฟรี ไม่ต้องเสียเงินเลย ทำเอาคนปลายสายงงและรำคาญ จ็อบส์ร่วมวงตะโกนเข้าไปว่า เราโทรจากแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียนะ ใช้ Blue Blocks นั่นยิ่งทำให้ชายที่รับโทรศัพท์งงหนักเข้าไปอีก เพราะเขาก็อยู่แคลิฟอร์เนียเหมือนกัน ตอนแรก Blue Blocks มีไว้ใช้เล่นสนุกสนุกเท่านั้น ครั้งที่สนุกที่สุดคือตอนที่พวกเขาโทรศัพท์ไปที่วาติกัน วอซเนียก หลอกว่าเป็นเฮนรี่ คิงซิงเจอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา ในสมัยประธานาธิบดีนิกสัน และประธานาธิบดีฟอร์ด ผู้แปล และขอพูดกับองค์สันตะปาปา เรากำลังประชุมสุดยอดผู้นำอยู่ในมอสโก อยากขอคุยกับสันตะปาปาหน่อยครับ ปลายสายตอบกลับมาว่า ตอนนั้นเป็นเวลาตีห้าครึ่ง และองค์สันตะปาปายังหลับอยู่ พอโทรศัพท์กลับไปอีกที คนรับปลายทางเป็นบิชอปที่ทำหน้าที่ล่าม แต่ในที่สุดเขาไม่ได้พูดกับสันตะปาปา จ็อบส์เล่าว่าทางโน้นจับได้เสียก่อนว่าวอสไม่ใช่เฮนรี่คิงซิงเจอร์ เพราะเราโทรจากตู้โทรศัพท์สาธารณะ ประสบการณ์คราวนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ก่อให้เกิดรูปแบบความร่วมมือระหว่างจ็อบส์กับวอซเนียก จ็อบส์คิดว่า Blue Blocks ไม่ควรเป็นแค่งานอดิเรกไว้เล่นสนุก น่าจะทำขายได้ จ็อบส์เล่าว่าผมรวบรวมชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมด เช่น ฝาครอบ แหล่งจ่ายไฟ แป้นตัวเลข มาคิดดูว่าเราน่าจะขายราคาเท่าไหร่ บทบาทนี้คือสิ่งที่เขาทำเมื่อตั้งบริษัท Apple ผลงานที่สำเร็จออกมามีขนาดเท่าไพ่สองสำรับ ต้นทุนอุปกรณ์และชิ้นส่วนทั้งหมดประมาณ สี่สิบ เหรียญ จ็อบตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ จ็อบส์กับวอซเนียกดำเนินรอยตามบรรดาแฮกเกอร์ที่ชอบปลอมสัญญาณโทรศัพท์ คือมีฉายาเรียกกันเองในกลุ่มอย่าง กัปตันคลันช์บ้าง วอซเนียกมีชื่อใหม่ว่าเบิร์กลีย์บลู ส่วนจ็อบส์ใช้ชื่อว่าโอลาฟโทบาร์กทั้งสองคนจะเดินไปเคาะประตูห้องพักนักศึกษาในหอพัก ถามว่าใครอยากได้บ้าง สาธิตคุณภาพให้ว่าที่ลูกค้าดู โดยต่อ Blue Blocks กับเครื่องโทรศัพท์และลำโพง และโทรไปที่ไหนสักแห่ง เช่นโรงแรมลิสในลอนดอน หรือหมุนให้ฟังเรื่องตลกทางโทรศัพท์ที่ Dial a Joke ในออสเตรเลีย จ็อบส์จำได้ว่า เราทำ Blue Block ประมาณหนึ่งร้อยกว่าชิ้น ขายได้เกือบหมด แล้วกำไรกับความสนุกก็หมดไปที่ร้านพิซซ่าในซันนี่เวล ทั้งสองคนกำลังจะขับรถไปเบิร์กลีย์เอา Blue Blocks ที่เพิ่งทำเสร็จไปขายที่นั่น จ็อบส์อยากขายของ เพราะกำลังอยากได้เงิน เขาเสนอขายให้กลุ่มผู้ชายที่นั่งโต๊ะถัดไป พวกเขาสนใจ จ็อบส์เลยออกไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ สาธิตให้ดู โดยโทรศัพท์ไปที่ชิคาโก ลูกค้าบอกว่าต้องกลับไปเอาเงินที่รถ จ็อบส์เล่าว่าวอสกับผมเดินตามพวกนั้นไปที่รถ ผมเป็นคนถือ Blue Blocks ผู้ชายกลุ่มนั้นเข้าไปที่รถ ลงไปที่ใต้ที่นั่ง แล้วควักปืนออกมา เขาตกใจมาก เพราะไม่เคยโดนปืนจ่อใกล้ขนาดนั้นมาก่อน เขาจ่อปืนมาที่พุงผม บอกว่าส่งมาซะดีๆไอ้น้อง ในหัวผมตอนนั้นคิดอะไรเยอะแยะไปหมด เห็นประตูรถก็คิดว่าบางทีผมอาจจะอัดประตูรถกระแทกขาพวกนั้นแล้ววิ่งหนี แต่คิดอีกที มันอาจยิงผมตายก็ได้ ผมก็เลยค่อยๆยื่น Blue Blocks ให้มันไปอย่างระมัดระวัง มันเป็นการปล้นที่ประหลาดที่สุด เพราะผู้ชายคนที่รับ Blue Block ไปทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไว้ให้ด้วย บอกว่าจะจ่ายเงินให้ถ้าใช้ได้ผล ภายหลังจ็อบส์ได้โทรศัพท์กลับไปที่เบอร์นั้น ปรากฏว่าได้คุยกับผู้ชายคนนั้นด้วย เขาบอกว่าใช้เครื่องไม่เป็น จ็อบส์ใช้คำพูดที่สุภาพที่สุด ชวนให้เขาออกมาพบในที่สาธารณะ ในที่สุดก็กลับบอด ไม่กล้าเจอหน้ามือปืนนั่นอีก แม้จะมีโอกาสได้เงินค่าของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญก็ตาม วีรกรรมคราวนั้น กรุยทางให้ทั้งสองคนได้ร่วมผจญภัยครั้งใหญ่ขึ้นด้วยกัน จ็อบส์นึกย้อนกลับไปแล้ว สรุปให้ฟังว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า Blue Blocks นั่นก็คงไม่มี Apple ในวันนี้ ผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วอสกับผมเรียนรู้วิธีที่จะทำงานร่วมกัน เรามั่นใจว่าเราแก้ปัญหาทางเทคนิค แล้วนำไปผลิตได้ จ็อบส์กับวอซเนียกช่วยกันสร้างอุปกรณ์ที่มีแค่แผงวงจรเล็กๆ แต่สามารถควบคุมระบบโครงสร้างพื้นฐาน มูลค่าหลายพันล้านเหรียญได้ วอสสรุปว่า คุณคงนึกไม่ออกหรอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความมั่นใจให้เรามากแค่ไหน การเอา Blue Blocks ไปเร่ขายอาจไม่ใช่ไอเดียดีนัก แต่มันทำให้เรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างกับความรู้ด้านวิศวกรรมของผม และวิสัยทัศน์ของสตีฟ เรื่องน่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นกับการทำ Blue Blocks ออกขายในครั้งนั้น ได้กลายเป็นแม่แบบของความร่วมมือระหว่างจ็อบส์กับวอซเนียกที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาวอซเนียกเป็นสุดยอดฝีมือแสนสุภาพที่ยินดียกสิ่งประดิษฐ์อันล้ำค่าของตัวเองให้ใครก็ได้ฟรีๆ แต่จ็อบส์จะเป็นคนคอยคิดว่าจะทำอย่างไรให้สิ่งประดิษฐ์นั้นใช้งานง่าย ถูกใจคนใช้ ทักษะทั้งสองอย่างนี้ถูกนำมารวมกันผลิตสินค้าออกขายทำเงิน บทที่สาม เลิกเรียนกลางคัน Turn on Turn in อยากรู้ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป